เห็ดด่านปิ้งเดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกเห็ดด่าน เห็ดด่านปิ้ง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  นะครับ อันนี้คือเห็ดด่านปิ้งนะครับเห็ดด่านปิ้ง เราจะมาทำน้ำพริกเห็ดด่านนะครับ เนี่ยครับ เห็ดที่เราปิ้งสุกแล้วนะครับ เราจะมาตำน้ำพริกนะครับวันนี้น้ำพริกเห็ดด่านนะครับ หอมเลยครับหอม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  นี่ก็เป็นพริก พริกกับหอมจะตำน้ำพริกจะตำน้ำพริกเห็ดด่าน ตำน้ำพริกเห็ดด่าน เราเตรียมหอม พริก หอมพริกเกลือเตรียมเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะมาโขลกพร้อมกันนะครับ โขลกให้ละเอียดเลย โขลกละเอียดดีแล้วจะใส่เห็ดด่านนะครับเดี๋ยวรอเห็ดนะครับ เห็ดที่เราปิ้งเรียบร้อยก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่เห็ดด่านไปแล้วแล้วก็ โขลก โขลกเห็ดให้เข้ากับ พริกเกลือเครื่องปรุงทุกอย่างนะครับ เราตำให้ละเอียดเลยนะครับ ทำให้ละเอียดแล้วเดี๋ยวก็จะใส่ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ต้นหอมผักชีเลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะไปรับประทานได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ที่เห็นนี่ก็คือกบปิ้งกบย่างนะครับนี่กบตัวใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกบ น้ำพริกแดงน้ำพริกแดงกบนะครับ น้ำพริกกบนะครับนี่เราก็โขลกพริก แดงนะครับพริกแห้งนะครับพริกแห้งเราคั่วจนสุกแล้วก็เอามาโขลกมาตำพร้อมกับเกลือนะครับ พร้อมกับหอมขาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีข่าด้วยนิดหนึ่งนะครับแล้วก็โขลกเข้ากันแล้วก็นำกบ ที่เราปิ้งเสร็จร้อยนะครับเนี่ย มาฉีกใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตำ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  น้ำพริกกบน้ำพริกกบน้ำพริกกบ
ใส่เอาแต่เนื้อ
ก็ใส่แต่เนื้อกบนะครับเนาะเป็นกระดูกนั้นแล้วเราก็ไม่ใส่นะครับ เราจะใส่เฉพาะเนื้อที่นุ่มๆนะครับ กบ2ตัวนะครับวันนี้นะครับใส่กบ2ตัวครับ เราจะโขลกให้เข้ากันเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ตัก ออกมาพร้อมจะรับประทานนะครับ นี่ต้องทานกับแตงกวานี่ครับจะอร่อยมากเลยนะครับ นี่ครับ น้ำพริกกบ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ